สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการแก้ปัญหา จานดาวเทียมกล่องดาวเทียม มี ภาพนิ่ง มีเสียง แต่ไม่มีภาพ ปกติ หรือไม่ก็มีภาพนิ่ง แล้วก็ไม่มีเสียง อีกกรณีหนึ่ง มีภาพปกติ แต่ว่า จะมีเสียงเป็นภาษาต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนซึ่งเราไม่คุ้นเคย ก็ต้องแก้นะครับ ให้มาเป็นภาษาไทย ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือ ไม่มีทั้ง ภาพไม่มีทั้งเสียง ผมจะให้ดูกรณีแรกก่อนนะครับ อย่างเช่นนี้ดูที่หน้าจออยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้จะมีแต่ ภาพนิ่งนะครับ เสียงเดี๋ยวนะครับมีมีเสียงไหม มีเสียงครับมีภาพนิ่ง นี่ครับ อันนี้ไม่มีเสียงมีแต่ภาพนิ่ง สาเหตุก็เกิดจากการที่ เราไม่รู้ เราไปกด เป็น สัญญาณวิทยุครับไม่ใช่สัญญาณทีวีดาวเทียม เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือ ดูตามภาพเลยนะครับ มีคำว่าทีวีกับ R คือ radio radio คือวิทยุนะครับ กดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นทีวีแล้วนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านฝีมือคนหลายคนแสดงความกังวล
ผมกดให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น วิทยุ บางช่องก็ไม่มีเสียงบางช่องก็มีเสียงนะครับ ช่องนี้มีเสียง นะครับไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องเรียกช่าง แก้เองได้ครับกดที่ทีวีเรดิโอนะครับ กดตรงนี้นะครับ มาแล้วครับ ก็อีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งก็คือ มีเสียงแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ช่องหนังนะครับ ผมจะแสดงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับช่องนี้ไม่มีเสียง ครับมีแต่ภาพ ก็เกิดจากการที่เราตั้งช่องเสียงผิดนะครับมีใครไปกดเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแก้แก้ไขได้ครับตามนี้นะครับ กดไปที่ Audio ตรงนี้นะครับ Audio นะครับนี่ครับ ปุ่มขวาล่างซ้าย แถวที่สองนะครับ กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมไหมครับช่องเสียงสองนะครับ ขยับไปด้านซ้ายนะครับปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับเสียงมาแล้วครับ เนี่ยถ้าถ้าขยับไปช่องเสียงสองก็จะไม่มีสัญญาณนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า มีปัญหาก็ลองทำดูก่อนนะครับ
มันมาแล้วเหรอ
เห็นไหมภาคไทยเลยนะครับ
มันขึ้นยานแล้วด้วย
ภาคไทยเลยนะครับถ้าเป็นช่องเสียงสองจะเป็นภาคภาษาต่างประเทศนะครับ
มากจนกลัวไปเองฉันคิดผิดแล้ว
ก็ยังดีกว่าแกที่ปล่อยให้มันรอด ผิดพลาดถึงสองชั้น
ช่องเสียงเราจะเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ ก็วิธีแก้ง่ายๆก็คือกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Audio นะครับล่างขวาแถวที่สองนะครับ แล้วก็ขยับไปเป็นช่องเสียงหนึ่งนะครับ
ถือว่าให้โอกาส
ครับโอเคครับ คราวนี้อีกกรณีหนึ่งคือไม่มีภาพและไม่มีเสียง
อย่างน้อยก็เล่นท่านหลอก
เกิดจากการที่
ถึงตอนนั้น แกต้องลงมือ
เราไปเล่นโดยที่ว่า
เป็นวิธี
ไม่รู้ว่าไปเล่นโดยบังเอิญ
งั้นก็ทำเพื่อศรัทธาสิ
ครับ
ถ้าหากเขากลัวเขาก็มีจุดอ่อนแต่ถ้าเขามีจุดอ่อนขึ้นมา
นี่ครับ ถ้าเราไปเล่นตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราไปเปลี่ยนเป็น ความถี่ แอล เอ็น บี อื่น ก็จะดูไม่ได้สักช่องเลยนะครับ เห็นไหมครับดูไม่ได้เลยนะครับ ครับ วิธีแก้ก็คือ กดไปที่ เมนูนะครับ ไปหาคำว่าเปลี่ยนดาวเทียมนะครับเปลี่ยนดาวเทียมแล้วกดโอเคนะครับปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ จานของเราเป็นจานตะแกรง แอล เอ็น บี ต้องเป็นห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ขยับซ้ายขวานะครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับมาตรฐานห้าหนึ่งห้าศูนย์นี่เลยนะครับ แล้วก็กด โอเคครับ กดเมนูออกไปครับ เห็นไหมครับดูได้แล้วนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งถ้าเรา ไม่อยากจะ ทำอย่างที่ผมแนะนำทั้งสามอย่างนี้นะครับก็ ไปวิธีหนึ่ง นี่ผมจะตั้งค่าให้ ทุกอย่างมีปัญหาหมดเลยนะครับหนึ่งผมจะตั้งให้ ช่องโมโนยี่สิบเก้าเนี่ย ให้เสียงเป็นภาษา เป็นภาษาต่างประเทศนะครับ แล้วก็ จะมีแต่ ภาพนิ่ง มีเสียงวิทยุนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ไม่มีสัญญาณด้วยนะครับ เสียงก็ไม่มีสัญญาณก็ไม่มีวิธีแก้ก็คือ ให้กลับไปที่ค่าเดิมนะครับกดที่เมนู เมนูแล้วก็ หาคำว่ากลับค่าเดิมนะครับ นี่ครับกลับค่าเดิมขยับลงมานะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับปุ่มนี้นะครับ รหัส ของกล่อง InfoSat ก็คือศูนย์ ศูนย์ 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 ขยับด้านซ้ายไปที่ตกลงนะครับ เห็นปุ่ม สีเหลืองๆอยู่ที่ปุ่มตกลงนะครับแล้วก็กดโอเคครับ นี่กลับค่าเดิมนะครับนี่ออกไปเลยนะครับกดเมนูเพื่อออกไป
บัติตามดัชนีอาชีพของเยอรมนี
ดูได้แล้วนะครับ
เพื่อเป็นแนวทางให้กับเจ้าหน้าที่ของสมาคมลูกหนังโคลัมเบีย
แล้วก็
ได้พิจารณาในใช้การ
ไปดูช่องโมโน
ภายในประเทศ
ยี่สิบเก้านะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เออร์เนสโต ลูเซนารัฐมนตรีว่าการกระทรวง
เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับลองทำดูก่อนนะครับก่อนที่จะเรียกช่างนะครับ หวังว่าคงทำได้นะครับขอบคุณครับ
ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ